สวัสดีครับ สวัสดีชาว Socialcam นะครับ วันนี้ตองตองนะครับ จะมารีวิว การบำรุงรักษาหน้าอย่างละเอียดนะครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ปกติแล้วจะเป็นการ cleansing หน้าด้วย ตัวนี้นะครับ การรีวิวแบบละเอียดครั้งนี้ผมจะรีวิวคลิปละตัวนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกก็จะเป็นอันแรก เป็น Neutrogena Deep Clean Cleansing Lotion นะครับ อันนี้มันเป็นน้ำนม ซึ่งน้ำนมเนี่ย ปกติแล้ววิธีใช้ไม่ควรจะเอาไปใช้ที่หน้า ไม่ใช่ไปทาแล้วแบบลูบๆออกนะครับ ควรจะใช้บีบมาที่สำลีแผ่นนะครับ ไม่มีสำลีแผ่นก็กรุณาซื้อกันมาใช้ด้วยนะครับ ก็พอเทเสร็จแล้วก็เกลี่ยๆให้ทั่วสำลีแผ่นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆถูที่หน้านะครับ จำไม่ได้แล้วว่าอ่านวิธีแบบนี้มาจากไหน เพราะที่เคยใช้มาก่อนก็ใช้แล้ว เอาครีมพวกนี้มาทาหน้าแล้วก็นวดนวดนวดก่อนตลอดนะครับ แต่ผมคิดว่าแบบเนี้ยมันก็โอเคกว่านะ ที่ใช้เนี่ยบางครั้งไม่ได้จำเป็นต้องแต่งหน้าแล้วต้องใช้ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าหน้าคนเราโดยเฉพาะผมเนี่ย ปกติไปทำงานก็จะเจอกับมลภาวะต่างๆมากมาย เพราะว่านั่งรถตู้ไปทำงาน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันครับว่ามันสกปรกมากแค่ไหน นี่นะครับคือผลลัพธ์ของมัน มันสกปรกมากๆครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ cleansing ดีๆ ก็ไปหาซื้อกันดูนะครับ อันนี้คือก็ไม่ได้แพงมาก ผมเชื่อว่ามันยังมีอีกหลายๆตัวที่มันดี สามารถหาได้ตามในเน็ตนะครับ ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปของการล้างหน้านะครับ